เจ็บครับเอาน้องไปรักษาครับ ไม่ดราม่านะครับเนาะ ไม่ดราม่านะครับ ผมช่วยน้องมา เจอน้องตกมา
โอ้ยนางอายเอ้ย อะดิ เอาเป็นนางอายละเอามุดอีกละอะ
ปิดละลูกปิดละมันจะปิดทำไมล่ะ
เป็นนางอายละพุ่นน่ะ โอ้ยดีขึ้นแล้วเนาะพามีเนาะ
แต่ว่าขาหน้าใส่งาน
ฮะ
ขาใส่งานเลย
เอาพุ่นน่ะพุ่นน่ะมุดอีกแล้วพุ่นน่ะหาหมองมุดอีกแล้วพุ่นน่ะ
ลูกมา